บ้านดีบ้านสวย ทรงไทย สไตล์รอบนะคะที่ดีที่เป็นมงคลเนื้อที่ 400 ตารางวาเป็นที่สวนอยู่ติดถนนเลยนะคะวันนี้ใครต้องการ มีบ้านพักผ่อน ไว้ยามเกษียณนะคะเรามีให้พร้อมเลยบ้านพร้อมที่ดิน อยู่ ติดกับถนนโยธาธิการนะคะหรือวิวทิวเขาใหญ่นะคะวันนี้ สนใจมาชมพื้นที่ได้ราคาถูกมากเลยวันนี้ บ้านพร้อมที่3.9 ล้านค่ะส่วนที่ดิน1ไร่หรือ400ตารางวา นะคะก็มีอีก นะคะอันนี้เรา คุยกันนะคะใครสนใจก็ มา ชมพื้นที่ได้ก่อนตัดสินใจนะคะที่นี่บ้านเราอากาศดีและบริสุทธิ์จริงๆไม่มีมลพิษเลยนะคะเป็นบ้านสองหลัง นะคะแล้วก็ลงจอดรถ นะคะแล้วมีห้องเก็บของข้างหลังเนื้อที่กว้างขวาง สวนมะม่วงเต็มไปหมดเลยนะคะใครสนใจ นะคะมาชมพื้นที่ได้หรือสอบถามได้ราคานี้ไม่แพงต่อรองได้อีกนะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนให้ทันที ติดต่อเจ้าของที่นะคะ081ค่ะ9193952ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ